ครั้นต่อมาพระนางก็อาศัยท้าวทัตรัตจึงทรงครรภ์ประสูติพระโอรส พวกพระญาติได้ตั้งชื่อว่าสุทัศนะ เพราะเห็นแล้วเกิดความรัก ในเวลาพระโอรสทรงดำเนินเดินได้ พระนางประสูติพระโอรสอีกองค์หนึ่ง พวกพระญาติได้ตั้งชื่อว่าทัตตะ ก็พระองค์เป็นพระโพธิสัตว์ พระนางประสูติโอรสอีกองค์หนึ่ง พวกพระญาติตั้งชื่อท่านว่าสุโภคะ พระนางประสูติพระโอรสอีกพระองค์หนึ่ง พวกพระญาติได้ตั้งชื่อท่านว่าอริฏฐตะ ดังนั้นพระนางแม้ประสูติพระโอรสสี่พระองค์แล้ว ก็ไม่รู้ว่าที่พระองค์ประทับอยู่นี้เป็นภพของนาคหรือเมืองบาดาล ต่อมาวันหนึ่ง พวกนาคหนุ่มๆบอกแก่โอรสว่ามารดาของพระองค์เป็นมนุษย์ไม่ใช่เป็นนางนาค พระโอรสนามว่าอริฏฐตะคิดว่าเราจะทดสอบพระมารดา ครั้นวันหนึ่งเมื่อเสวยนมจึงนิรมิตสรีระเป็นงู เอาปลายหาง ขดรอบว่าเราจะทดสอบพระมารดา ครั้นวันหนึ่ง เมื่อเสวยนมจึงนิรมิตสรีระเป็นงู เอาปลายหางเสียดสีหลังเท้าพระมารดา พระนางเห็นร่างงูของพระรถนามว่าอริฏฐตะ จึงตกพระทัยสะดุ้งกลัวแล้วกรีดร้อง ทิ้งพระโอรสไปภาคพื้น ในตาของพระโอรสนั้นแตกไปเพราะเล็บ โลหิตก็ไหลออกมา พระราชาทรงสดับเสียงของพระนางจึงตรัสถามว่านั่นเสียงกรีดร้องของใคร ทรงสดับกริยาที่พระรถนามว่าอริฏฐกระทำ จึงเสด็จมาและตรัสว่าไปเถิดพวกท่าน จงพาอริฏฐตะนั้นไปทำเสียให้ถึงความสิ้นชีวิต พระราชธิดาทรงทราบว่าพระราชาทรงกริ้ว จึงตรัสด้วยความเสน่หาในบุตรว่าพระเจ้าข้า ในตาบุตรของหม่อมฉันแตกไปแล้ว ขอพระองค์จงงดโทษให้แก่บุตรของหม่อมฉันเถิด พระราชาเมื่อพระนางตรัสอย่างนี้จึงตรัสว่าเราไม่อาจทำอะไรได้ จึงงดโทษให้ ก็ในวันนั้น พระนางได้ทราบว่าที่นี่เป็นภพของนาค จำเดิมแต่นั้นมาพระโอรสนามว่าอริฏฐตะได้ชื่อว่าอริฏฐตะบอด ฝ่ายพระโอรสทั้งสี่พระองค์ ถึงความรู้เดียงสาแล้ว ลำดับนั้น พระบิดาของพระโอรสเหล่านั้นได้ทรงประทานราชสมบัติให้ ประทานยศใหญ่ให้ นางสาวนาคพากันมาแวดล้อมแห่งละ หนึ่งหมื่นหกพัน พระโอรสทั้งสามมาเพื่อเข้าเฝ้าพระมารดาบิดาทุกๆเดือน ฝ่ายพระโพธิสัตว์มาทุกกึ่งเดือน พระโพธิสัตว์นั่นเอง ได้กล่าวถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในภพนาค พร้อมกับพระบิดา จึงไปสู่ที่อุปถากแม้ของท้าววิรูปักขมหาราช พระองค์ได้กล่าวแม้ปัญหาที่ตั้งขึ้นในสำนักของภพนาคนั้น ภายหลังวันหนึ่งเมื่อท้าวมหาราชวิรูปักษ์พร้อมด้วยนาคบริวารไปยังไตรทศบุรี นั่งแวดล้อมท้าวสักกะ ได้ถกปัญหาขึ้นในระหว่างหมู่เทพทั้งหลาย ใครๆไม่สามารถจะแก้ปัญหานั้นได้ พระโพธิสัตว์เป็นผู้นั่งอยู่บนบัลลังก์อันประเสริฐเท่านั้นจึงแก้ได้ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในภพนาคหรือบนสวรรค์พระองค์ก็แก้ได้ ลำดับนั้นพระเทวราชาทรงบูชาพระโพธิสัตว์นั้นด้วยของหอมดอกไม้อันเป็นทิพย์และตรัสว่าพ่อทัตตะ ท่านประกอบด้วยปัญญาอันไพบูลย์เสมอด้วยแผ่นดินดังนี้แล้วท่านจงชื่อว่าภูริทัต เพราะเหตุนี้จึงได้ตั้งชื่อท่านว่าภูริทัต ตั้งแต่นั้นมา ท่านได้ไปสู่ที่อุปถากของท้าวสักกะ เห็นเวชยันตปราสาทอันประดับประดาไว้และสมบัติของท้าวสักกะอันน่ารื่นรมยิ่งนัก เกินกลไปด้วยนางเทพอัปสร ทำความปรารถนาในเทวโลกแล้วคิดว่าเราจะประโยชน์อะไรด้วยอัตภาพนี้ ซึ่งมีกบเป็นภักษา แล้วไปสู่ภพนาคอยู่จำอุโบสถ จะกระทำเหตุเกิดในเทวโลก ดังนี้แล้วจึงกลับมาพบนาคทูลลาพระมารดาและพระบิดาว่า พระแม่พ่อหม่อมฉันจะกระทำอุโบสถกรรม พระมารดาบิดาตรัสว่าดีละพ่อจงทำเถิด ก็เมื่อเจ้าจะทำเจ้าอย่าไปภายนอก จงกระทำในวิมานอันว่างแห่งหนึ่งในภพนาคนี่แล ก็เมื่อพวกนาคไปข้างนอก มักจะเกิดภัยใหญ่อันตรายเกิดขึ้นเสมอ พระโพธิสัตว์ทูลรับว่าดีละแล้วอยู่จำอุโบสถในพระราชอุทยานในวิมานอันว่างนั่นเอง ลำดับนั้น นางนาคต่างถือดนตรีต่างๆแวดล้อมพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์คิดว่าเมื่อเราอยู่ในที่นี่อุโบสถจักไม่ถึงที่สุด เราจะไปถิ่นมนุษย์กระทำอุโบสถ ไม่ได้บอกแก่มารดาและบิดาเพราะกลัวจะถูกห้าม จึงเรียกภรรยาทั้งหลายของตนมากล่าวว่านางผู้เจริญ ฉันจะไปโลกมนุษย์ ขดขนดเข้าสมาธิบนจอมปลวกไม่ไกลแต่ที่นี่ที่ต้นไทรใหญ่มีอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำยมุนา จะอธิษฐานอุโบสถอันประกอบด้วยองค์สี่นอนกระทำอุโบสถกรรม เมื่อเรานอนทำอุโบสถกรรมตลอดคืนยันรุ่ง ในเวลาอรุณขึ้นนั่นแหละพวกเจ้าผู้เป็นสตรี ถือดนตรีครั้งละสิบนางจงผลัดเปลี่ยนกันไปยังสำนักของเรา บูชาเราด้วยของหอมและดอกไม้ ขับฟ้อนและกลับมายังภพนาคตามเดิม ดังนี้แล้ว จึงไปที่นั่น วงขนดบนจอมปลวก แล้วอธิษฐานอุโบสถอันประกอบด้วยองค์สี่ว่าผู้ใดปรารถนาหนังเอ็นกระดูกหรือเลือดผู้นั้นจงนำไปเถิดแล้วเนรมิตร่างประมาณเท่างอนไถนอนกระทำอุโบสถกรรม พออรุณขึ้นนางมาวิกามาปฏิบัติพระโพธิสัตว์ตามคำพร่ำสอนและกลับสู่ภพนาค เมื่อพระโพธิสัตว์กระทำอุโบสถกรรมตามทำนองนี้ระยะเวลาการผ่านไปยาวนาน ในการนั้นยังมีพราหมณ์เนสาทคนหนึ่งอาศัยอยู่ใกล้ประตูกรุงพาราณสีพร้อมกับสมทัตลูกชาย ไปสู่ป่าเที่ยวดักสัตว์ พร้อมด้วยเหลายนและบ่วงแร้ว ฆ่ามฤคได้แล้วหาบเนื้อมาขายเลี้ยงชีพ วันหนึ่งพราหมณ์นั้นไม่ได้อะไรเลย ในที่สุด ได้เพียงเหี้ยสักตัวหนึ่งก็ไม่ได้ จึงกล่าวว่าดูก่อนพ่อโสมทัต ถ้าเราไปมือเปล่าๆมารดาของเจ้าก็จะโกรธเอา เราจะพาสัตว์สักตัวหนึ่งไปให้ได้ ดังนี้แล้วจึงบ่ายหน้าตรงไปทางจอมปลวกที่บริษัทนอนอยู่เห็นรอยเท้าเนื้อทั้งหลายซึ่งลงไปดื่มน้ำที่แม่น้ำยมุนาจึงกล่าวว่าลูกพ่อ ทางเนื้อปรากฏอยู่เจ้าจงถอยออกไป เราจะยิงเนื้อซึ่งมาดื่มน้ำ ดังนี้แล้วจึงหยิบเอาธนูยืนแอบโคนต้นไม้ต้นหนึ่งคอยดูเนื้ออยู่ ครั้นเวลาเย็นเนื้อตัวหนึ่งมาเพื่อดื่มน้ำ พราหมณ์นั้นยิงเนื้อนั้น เนื้อหาล้มลงในที่นั่นไม่ตกใจด้วยกำลังศรมีเลือดไหลวิ่งหนีไป ส่วนบิดาและบุตรพากันติดตามเนื้อนั้นไป จับเอาเนื้อนั้นในที่ที่มันล้มลงไป ออกจากป่าถึงต้นไทรนั้น ในเวลาพระอาทิตย์ตกดินจึงปรึกษากันว่าบัดนี้ ไม่ใช่ที่ที่เราจะเดินทาง เราจะอยู่ในที่นี่ก่อน ดังนี้แล้วจึงเอาเนื้อวางไว้ในที่สมควรข้างหนึ่ง พากันขึ้นต้นไม้นอนอยู่ที่ระหว่างข้าโคบไม้ ครั้นเวลาใกล้รุ่งพราหมณ์ตื่นขึ้นเอียงหูคอยฟังเสียงเนื้อร้อง ขณะนั้น นางนาคมารวิกาทั้งหลายพากันมาตกแต่งอาสนะดอกไม้เพื่อพระโพธิสัตว์ พระโพธิสัตว์กายร่างกายจากงูเนรมิตเป็นร่างทิพย์ประดับด้วยเครื่องอลังการทั้งปวง ประทับนั่งบนอาสนะดอกไม้ ด้วยลีลาดุจท้าวสกะเทวราช ฝ่ายนางนาคมาวิกาก็บูชาพระโพธิสัตว์ด้วยของหอมและดอกไม้เป็นต้น และบรรเลงเพลงทิพย์ดนตรีจับฟ้อนรำขับร้อง พราหมณ์ได้ฟังเสียงนั้นแล้วคิดว่านั่นเป็นใครหนอ เราจะรู้จักเสียงนั้น ดังนี้แล้ว จึงกล่าวว่า ลูกพ่อผู้เจริญ เมื่อไม่อาจที่จะปลุกลูกขึ้นให้ตื่นได้จึงคิดว่า ลูกเราเห็นจะเหนื่อยจะนอนไปเถิดเราจะไปคนเดียวคิดแล้วก็ลงจากต้นไม้เข้าไปหาพระโพธิสัตว์ เหล่านางนาคมาวิกาเห็นพราหมณ์นั้นจึงดำลงไปในแผ่นดินพร้อมด้วยเครื่องดนตรีกลับไปยังภพนาคตามเดิม ลำดับนั้นพระโพธิสัตว์ได้นั่งอยู่แต่ผู้เดียวเท่านั้น พราหมณ์ยืนอยู่ในสำนักของพระโพธิสัตว์จึงได้กล่าวคาถาว่า ท่านชื่ออะไร มีในตาแดง อกผายนั่งอยู่ท่ามกลางป่า อันเต็มไปด้วยดอกไม้ สตรีสิบคนเป็นใครทรงเครื่องประดับล้วนแล้วแต่ทองคำนุ่งผ้างามยืนเคารพอยู่ ท่านเป็นใครมีแขนใหญ่รุ่งเรืองอยู่ในท่ามกลางป่าเหมือนไฟอันลุกโชนด้วยเปรียง ท่านคงเป็นผู้มีศักย์ใหญ่คนใดคนหนึ่งเป็นยักษ์เป็นนาคผู้มีอานุภาพมาก พระโพธิสัตว์ได้ฟังดังนั้นแล้วดำริว่าถ้าเราจักบอกว่าเราเป็นใครคนใดคนหนึ่งซึ่งมีฤทธิ์ ในบรรดาผู้มีฤทธิ์ทั้งหลาย อันมีท้าวสักกะเทวราชเป็นต้นพราหมณ์คนนี้ก็คงจะเชื่อแน่แท้แต่วันนี้เราควรจะพูดความจริงอย่างเดียว เมื่อจะบอกว่าตนเป็นพญานาคจึงกล่าวว่า เรื่องราวของ ภูริทัตชาดกในตอนที่สี่ก็ยุติเพียงเท่านี้ก่อนติดตามในตอนที่ห้าในคลิปต่อไปนะครับ